ศุกร์นี้มีอาวีเป็นเกมตลกไม่อีสปอร์ตวิวตู้ ลุงพลกินข้าวเช้าป้าแตนถ่ายตู้กินข้าวเช้าธรรมดา2 นาทีวิว300,000เย็ดเค ดูลุงพลกินข้าวเช้าดีกว่า
ข้าวเช้ากับไข่ดาวแจ่วบองจ้ะอาหารจานด่วน
โอ้โหนี่โอ้โหไข่ดาวด้วยอ่ะ
ในสวนหลังบ้านลุงพล
น่าอะไรน้ำพริกกะปิอ่ะ เฮ้ยเป็นแต่แซ่บเนาะลุง <laughs>
ฝีมือป้าแตนเฮ็ดได้แต่ ตอนนี้อยู่สวนหลังบ้าน
บรรยากาศนี่คือบรรยากาศหมู่บ้านกกอก อุ้ยติดริมภูเขาเลยนี่ว่า
เขาก็ยังเขียว
บรรยากาศโคตรดีอ่ะ
วันนี้ฟ้าสวยจ้ะมื้อนี้
คิดถึงบ้านไงวะ <laughs> คืออยากถ่ายเอานะแบบ
สวยดี
ถ่ายนอกบ้านอย่างเงี้ย
สวนหลังบ้านของเฮา
จะได้ไปหลุดไปรั่วได้อยู่ในป่านะ ดูดิ อ๋อ อร่อยจริงอะ18,000ผู้ติดตาม70,000 18,000นี่เห็นไหมคนดังจริงๆต้องแบบนี้นี่มึงดูอะไรมึงเนี่ย1,900,000เหลืออะไร โอ้โห 4,500ไปเลิก โทษทีพี่อินไปหน่อยกลับแนบแทบล่องหน้าผากทุกคนเลยครับผมน้องพี่ดีผมสวัสดีวันนี้ถึงเวลาแล้วกับคลิปหัวข้อใหม่นะเราวนไปวนมาแม่งอยู่นี่แหละปัญญาอ่อนไม่สปอร์ตอะไรของมึงไอ้ควายแม่งเอาไปแล้วปัญญาอ่อนอะไรสุกนี้มีไหม คนเขารอกันเป็นชาติแล้ว 3-4 เดือนมึงไม่ทำไงพอมาทำเขาไปกันจะไหนแล้วไอ้ควายเขาเลิกแม่งไปหมดแล้วโง่มาทำหาเลยตอนนี้วันๆมึงทำอะไรนั่งทำไหนชักว่าวนะนั่งชักว่าวใช่ไหม
ชักว่าว
ดึงว่าว เลิกงามยามดีแล้วคุณผู้ชมเราเปิดรายการใหม่กันเลยอย่าหาทำอย่าหาทำมันก็ตรงตัวเลยเราจะรวมเรื่องทั่วโลกเลยโดยเรื่องพวกนี้มันจะเข้ากับคำว่าอย่าหาทำเข้าใจปะสาธุแม่งขอยดังมากเลยได้ซื้อบ้านใหม่สัก10 หลังซื้อ BM สัก20 คันนะสาธุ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 ทุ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 อย่าลืมนะครับใครชอบกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ข้างล่างด้วยละกันนะว่าเป็นยังไงกันบ้าง ขออนุญาตทุกท่านนะครับเราควรร่วมกันเลิกใช้ Facebook และ report มันด่วนวิธีในรูปเลยครับเลิกใช้จะดีมากเลยนะครับเอาให้มันรู้ว่าอย่ามาห้าวกับประเทศไทยฝรั่งขี้นกไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ร่วมกันเลิกใช้ Facebook กับ report มันว้าวสุดยอดเลยอ่ะมึงคิดได้ยังไงวะเนี่ยฮะแม่งโคตรหาทำเลยไอ้ <laughs> มึง report มาร์คซักเคอร์เบิร์กคนที่เขาสร้าง Facebook เชี่ยสุดยอดเลยอะ หาทำจัดเลยอะมึงว่างเข้าใจปะรู้หรือไม่มาร์คไม่สามารถโดนบล็อกได้คนที่รายงานมีโอกาสโดนล็อกบัญชี หาทำมึงดูความหาทำ <laughs> report มาร์คเซอร์เบิร์กไปเลยไอ้ควาย Facebook มึงห้าวแล้วแบบว่าฮะมาห้าวกับพวกกูทำไมเนี่ยไอ้เย็ดแค่มึงจะต้องเจอดี ผมตั้งใจว่าจะเอาเรื่องที่มันเบาๆแต่ว่าแหมเห็นเรื่องนี้แล้วมัน ปล่อยผ่านไปได้จริงๆว่า คิดอะไรของมึงอยู่วะมึงคิดได้ไงเต่างอยจินตราพูนลาภปะทะลุงพลโหหนึ่งในมาแรงใน YouTube โหแม่งเอ้ยในกูขอฟังเสียงลุงพลอันนี้กูยังไม่เคยฟังเสียงลุงพลเลยนะเอาจริงๆเลยยังไม่เคยฟังเสียงลุงพลเลยลุงพลร้องเพลงใช่ป่ะ ลุงพลลุงตู่เต้นตู่เต้นบ้านดีไหมเอา ไหนฟังกันหน่อยดีกว่า โอ้โหเสียง เฮ้ย ไอ้เต่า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  เต่าไง เต่าไง ไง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  ว้า กูถึงจะต้องกดเอฟเฟกต์อย่างนี้เลยอะ เชี่ยแม่งสายสั้นเกินแม่งสุดยอด สุดยอดยอดวิวพุ่งแบบเยี่ยวลาดน่องเลยอะพุ่งแบบฟูขึ้นไปข้างบนเลย2 ล้านกว่าแล้วมึงเห็นไหมเฮ้ยแต่กูยังไม่เห็นตัวจริงเลยว่ะ เย็ดแค่เนี่ยมึงปาไป3 ล้านแล้วนะคุณผู้ชมนี่ติดอันดับ2มาแรงวันเนี่ยคนกดไลค์100,000พระเจ้าช่วย ว้าวอันนี้แม่งใช้คำว่าอย่าหาทำไม่ได้เว้ยอันนี้คือหาทำดีกว่าอันนี้ยกให้เป็นหาทำแล้วกันเป็นเรื่องดีไอ้นี่ใครวะเนี่ยเหมือนพิเศษมากๆเลย เฮ้ย เชี่ยพิเศษ
สวัสดีครับ วันที่ 9 กันยานะครับ 63 นี้นะครับ พบกับผมที่
เฮ้ยเสียงคนเหมือนเลย
ตลาด CEO นะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ
เฮ้ย
ถนนเส้นศิระนะครับ ในค่ำคืนวันนั้นก็จะมี ทีมงานของไทยรถแห่นะครับ
เฮ้ย
แล้วก็คุณโชค
พิเศษอะ
ฟรีคอนเสิร์ตในค่ำคืนนั้นนะครับ
ไม่ใช่ดิ
รับรองว่ามันแน่นอนนะครับ มาพบกัน
ไม่ กูว่าไม่ใช่
เยอะๆนะครับสวัสดีครับ
เหมือน ไม่ cover เสกโลโซ อ๋อ มองตอนแรกก็ เหมือนมากนะ โคตรเหมือนนะกูแยกไม่ออกเลยอะ อันนี้หาทำโอ้โห ระยะประชิดเลยอะ ยิ้มเลย อารมณ์ดีคิดมากนะมันแค่ลูกเสือเองใช่ป่ะใครเขาก็บอกกันว่ามันคือลูกเสือสบายๆนะแค่ลูกเสือเองนะตกใจอะไรกันแล้วพวกคุณนะ การทำความเคารพแบบนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่ตอนผมเรียนประถมแล้วไม่รู้เหรอลูกเสือเนี่ยตั้งแต่ม.1 เขาก็ใส่ชุดกันนะวันพุธนะ ลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกัน มือขวาให้เคารพกัน แต่เห็นรูปนี้กูอดไม่ได้เลยเนี่ยที่กูจะตีหัวตัวเองอะรู้ป่ะ สุดยอดเลยโอ้โหแล้วนี่แกเอาจริงซะด้วยในเรื่องนี้เนี่ยเพื่อนๆเรียกพระเอก Attack All Titan ว่าอะไรกันบ้างครับเอเลน 25% เอเลน 14% เอเลนเสดิร์ด 26% พีเสดิร์ด 34% โอ้โห แล้วเรียกเอเลนเสดิร์ดก็ได้นะว่าออกอย่างเท่หรอกเป็นการ cover ไงขอเวลาแต่งสักพักครับ กำลังคิดว่าถ้า follow ถึง 1,000 จะแต่งเพลงเขาเรียกผมว่าเอเลนโอ้เลยแล้วต้องแต่งนั่นแหละรอฟังได้เลยเอเลนเสดิร์ดโอเดซาเกโยเดซาเกโยเดซาเกโยโอเดซาเกโยโอเดซาเกโยซาเกโยทำไมผมคุณถึงสวยอยู่ตลอดเวลาเลยคุณบำรุงมันยังไงบ้างนั่นแหละความลับของผมกับตันผมใส่วิกฮะ จริงเหรอไม่มีเคล็ดลับพี่ใส่วิกเอ้า กูเพิ่งรู้เนี่ย หน้าแตกมีอยู่จริงสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ยกมือไหว้ เป็นกำลังใจให้คนที่ด่าค่ะสู้ๆนะคะด่าต่อไปเหย็ดแม่ คือคำ signature เลยนะใครได้ยินนี่คือมึงนึกภาพออกเลยว่าใครเป็นคนพูดใครเป็นคนด่า save เสื้อบอลเอาจริงผู้ชายควรรู้ว่าเสื้อบอลไม่ใช่แฟชั่นและไม่สมควรใส่ไปข้างนอกนะคะมันแบบ มองบนเลย เสื้อที่คุณควรใส่ใส่แล้วหล่อมันคือเสื้อเชิ้ตค่ะบอกไว้ให้คิส คิสคิสซอเสื้อเลยคิส นี่มันขนาดนี้เลยเหรอวะเสื้อบอลเนี่ยนะฮะเราไม่ควรที่จะใส่ออกไปนอกบ้านเลยเหรอวะเสื้อบอลตัวนี้ราคาหลายบาทมากกูก็แค่ให้เมียกูซื้อให้นะแต่ว่าก็ไม่ได้สักตัวเลยตอนนี้เนี่ยกูเล็งเอาไว้คือบาเยิร์นจนบาเยิร์นแม่งได้แชมป์แล้วกูยังไม่มีเสื้อบาเยิร์นใส่เลย มึงก็คิดดูแล้วกันนะว่ามันรันทดขนาดไหนมึงหาทำไหมเนี่ยฮะมึงดูที่คนอื่นเขาใส่กันเนี่ยเนี่ยทั่วบ้านทั่วเมืองนี่เนี่ยใส่คู่กางเกงขาสั้นแบบกางเกงยีนนะโคตรเข้ากันนะเนี่ยดูใส่กระโปรงเนี่ยดูดิเนี่ยโคตรเข้าอ่ะใส่กางเกงเนี่ยอะไรเนี่ยหาทำอีกแล้วอ่ะแถวบ้านเรียกอะไรครับทุกคน ผมไม่มีหรอกครับ PCX ผมมีแต่แผ่น CD หนัง X มาดูด้วยกันไหมตำรวจภูธรเมืองสงขลาเชยจังยังดูแต่ใน CD ดูให้ดีต้องเข้ากลุ่มไลน์ ชาบเขามีกลุ่มไลน์กันหมดแล้วเนี่ยจะว่าไปแล้วกูยังไม่มีเลยนะอยากขี่ PCX ไปปล้นทองแต่กลัว CBR หลวงหมวกทองจับทุกทีนอนอยู่บ้านให้ดีอย่าให้สีกากีหยิกจับเลยอย่าแค่ขี่ CBR หมวกทองอย่าตั้งด่านปล้นทองประชาชนอะไรของมึงวะฮะอะไรปล้นทองประชาชนอะไรมึงเนี่ยประชาชนมีอะไรที่ต้องปล้นตำรวจก็คนมีหัวใจเอ้ย กูก็ชอบเลยว่าตำรวจภูธรเมืองสงขลาเนี่ย คนเหยียดเคสุดจัดเลยสอบพอนี้นะครับแม่งหาทำอันนี้ My List รวมหนังซีรีส์เรือดำน้ำที่ยิ่งดูคนอื่นยิ่งเกรงใจ แม่งมึงขีดเส้นด้วยนะเน้นเลยแถวบ้านกูเรียกอะไรรู้ป่ะแถวบ้านกูเรียกกวนตีนอ่ะโอเคใครเข้ามาใหม่อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยกันจะ2 ล้านและขาดอีก 90,000 คนนะก็คงจะอีกนานนะ 90,000 คนกูว่าน่าจะอีก 90,000 ปี เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรดีนะ bye bye เจอกันครับทุกคนครับคนนี้ยังมีชีวิตอยู่ฝากกดไลค์ด้วยนะครับไม่รู้ว่าไปไหนกันหมดแล้วนะไม่รู้ว่าตายหายกันไปหมดแล้วยัง ตายกันหมดแล้วเหรอ วิ่ง
Duh.